ปฏิบัติการทางเวหา แผนล้ำลึกแยบยลความพินาศย่อยยับต้องอุบัติต่อศัตรู พิชิตสะพานทันวา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบแปด เป้าหมายเป้าหมายเรดาร์เรดาร์เรดาร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอฟ สี่ ปลายไฟหมายเลขหนึ่งขณะอยู่บนเส้นทางแล่นสวนจรวดแซมสองลูกที่สองได้ยินเสียงลูกฝูงซึ่งไม่แน่ชัดว่าเป็นหมายเลขใดร้องตะโกนขึ้นสำเนียงคำพูดบ่งบอกถึงความพอใจความสะใจอย่างชัดเจนแต่ไม่มีเวลาจะชื่นชมทั้งๆที่นั่นอาจจะเป็นฝีมือตนหรือเป็นฝีมือของลูกฝูงหมายเลขหกเพราะกำลังติดพันอยู่กับการสลัดตัวหลบระบบ homing จรวดแซม เห็นกับตาว่าข้างล่างนี่คือของแท้แต่เพื่อเป็นการกะระยะที่แน่นอนถูกต้องนักบินต้องอ่านจากจอเรดาร์ค้นหา แปดร้อยห้าสิบ หลาระยะห่างด้านหน้าสองร้อยห้าสิบหลาห่างด้านข้าง heading เอฟ สี่ ตรงหน้าดำลง heading จรวดเบนซ้ายสิบสององศาจุดบรรจบระยะห่างทั้งสองสี่ร้อยยี่สิบห้าหลา นักบินปลายฝ่ายตัดสินใจเด็ดขาดโยกคันบังคับดึงเครื่องเบนขวาตามเข็มนาฬิการวดเดี่ยวตีวงเลี้ยวขณะดำลงอย่างรวดเร็วรอบแรกใช้ระยะทางไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหลาต่อรอบสองแค่ครึ่งรอบผ่านจุดบรรจบที่คาดการไว้แต่ เอฟ สี่ ยังไม่ยอมหยุดหมุนควงจนเต็มรอบแล้วต่อรอบสามรอบสี่กระทั่งระยะสูงทั้งหมด สองหมื่น เหลือเพียงแค่ แปดพัน ฟุตถอนหายใจเบาๆแล้วบรรจงดึงคันบังคับเบนหัวกลับคืนสู่ท่าบินราบระดับปกติถ้าบินยังไม่เรียบร้อยส่งเสียงเรียกหาลูกฝูงก่อน Five five six อยู่ไหน เจ็ดนาฬิกาห้าไมล์ครึ่งสูง สองหมื่น โอเคคอย Five five one มีอะไรพิเศษมีสิเตรียมเล่นเกมต่อ นักบินปลายฝ่ายหมายเลขหกรู้สึกตื่นเต้นกับคำสั่งของผู้บังคับฝูงขณะปากพร่ำพูดตอบนั้นสายตาจ้องภาพจรวดแซมสองหลังจากระบบ homing หลุดเซ็นเซอร์สื่อความร้อนแล้วลอยละลิ้วไปอย่างไร้จุดหมาย รอเวลาที่จะทำลายตัวเองเมื่อเวลาสุดท้ายมาถึงเสียงนักบินปลายไฟวันดังขึ้นใน earphone อีกครั้ง Five five one เรียก I Star I Star ตอบขอทราบผลการยิงลูกแรกคอยขอทราบเรดาร์ฐานสุดท้ายกำลัง on เครื่องใช่ไหมโอเคถูกต้องทุกฐาน on เครื่องไม่เฉพาะฐานสุดท้ายนะ Five five one มีแผนการอะไรคอย นักบิน F Fighter ใจร้อนถามคำตอบคำเน้นเฉพาะคำตอบที่ตรงคำถามสั่งสถานีควบคุมลอยฟ้าให้คอยคำตอบหลังจากเสร็จสิ้นปฏิบัติการแล้วรีบดึงเครื่องเปลี่ยน heading ปัจจุบันมุ่งเหนือเป็นมุ่งใต้ในทันทีทันใดพร้อมสั่งการถึงลูกฝูง Five five six เตรียมแผนเดิมลงเรดาร์ฐานสุดท้ายเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมแน่นอนโอกาสง่ายๆอย่างเงี้ยหาไม่ง่ายนักนะ Five five four five เตรียมซ้ำทราบทราบ ฝูงบิน เอฟ แปด ห้า รับทราบคำสั่งแล้วรายงานว่าพร้อมอย่างง่ายดายราวกับเกมการรบครั้งนี้ฝ่ายตนมีอาวุธแต่เพียงข้างเดียว รายละเอียดการปฏิบัติทุกขั้นตอนเหมือนเดิม ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องชี้แจงซ้ำ เอฟ สี่ ทุกเครื่องเล็งเปลี่ยน heading ไปทางทิศเรดาร์สุดท้าย ใช้ความเร็วปกติ ย้ายตำแหน่งวางตัวจากจุดปัจจุบันไปเพียง ยี่สิบห้า ไมล์ ระหว่างเส้นทางยังสามารถตรวจสอบผลงานครั้งก่อนเพื่อเป็นข้อตกลงใจสำหรับงานครั้งใหม่ได้ Five five four แจ้งรายละเอียด เอ เอ็ม สี่ ลงเป้าหมายสิ Well five five one เอ เอ็ม สี่ ลงเป้าหมายทั้งสองลูก เวลาห่างกันไม่ถึงวินาที แน่ใจนะว่านั่นคือพิกัดถูกต้อง แน่นอนตรวจสอบซ้ำหลายเที่ยวก่อนที่ เอ เอ็ม สี่ จะลงไปสัมผัสอีก ทราบผลไหมว่าเป้าหมายถูกทำลายจริง ตรวจสอบ ไอ Star Black Ray เลย โอเคคอย ตอนนี้หมดเวลาแล้ว นักบิน F ผู้บังคับฝูง ใช้เวลาช่วงที่เคลื่อนที่สู่เป้าหมายใหม่ทั้งสองสอบถามรายละเอียดลูกฝูง และทั้งกำหนดจุดปล่อยจรวดก่อนถึงเป้าหมายไปพร้อมๆกัน ให้นักบินที่สองคอยสังเกตการจรวดแซมสองที่อาจโผล่ขึ้นมาอีก ไม่ถึงหนึ่งนาทีทุกหน่วยปฏิบัติการเริ่มรายงาน Five five four five พร้อม five five two three พร้อม five five six พร้อม นับถอยหลัง เอฟ สี่ หมายเลขหกบินเคียงข้างทางขวาห่าง หนึ่งพันสองร้อย หลา รอฟังเสียงนับสัญญาณปล่อยจรวดจากนักบินที่สองของปลายไฟผู้บังคับฝูง สิ้นเสียงรายงานไม่นานการนับถอยหลังก็เริ่มขึ้น five four three two one zero ปฏิบัติการรอบสองไม่มีการสอบถามว่าคลื่นเรดาร์ยังปรากฏหรือไม่ ทุกอย่างต้องการเพียงพิกัดแน่นอนให้รังสีเลเซอร์อาบไล้รอรับระบบ homing ของจรวดเท่านั้น จรวดนำวิถีสองลูกหลุดจากแหล่งพร้อมกันจนเหมือนทำการยิงด้วยเครื่องกลไกอันเดียวกัน เส้นทางแล่นเลียบขนานลำตัวเครื่องช่วงสั้นๆ เราเริ่มดิ่งหัวลงมุมดำ สี่สิบห้า องศา พุ่งทะยานสู่พื้นตรงแนวด้วยระบบนำวิถีที่มีประสิทธิภาพ เอฟ สี่ ทั้งสองเมื่อรู้ว่าจรวดหลุดไปแล้ว นักบินดึงเครื่องเชิดลำ สี่สิบห้า องศาโดยไม่ติดเครื่องสันดาปท้าย ทำความเร็วปกติ เตรียมสมทบลูกฝูงทันที Five five one เรียกไอสตาร์ไอสตาร์ตอบ ขอทราบผลการตรวจเป้าหมายแรก คาดว่าได้ผลเพราะเรดาร์เลิก on เครื่องไปแล้ว การเลิก on หมายถึง stop เครื่องหรือเครื่องถูกทำลาย ข้อนี้ยืนยันไม่ได้เพราะไม่เห็นกับตา มีหนทางพิสูจน์ไหมต้องปฏิบัติการโจมตีซ้ำหรือยั่วยุหลอกล่อ ถ้าเครื่องยังอยู่มันต้อง on เครื่องแน่ โอเค I see ผมเห็นทางละ คราวนี้รับรองไม่พลาดไม่ต้องถามกันอีกละ เฮ้ five five one เดี๋ยวนี้เลยเหรอ ถูกต้อง ผมยังเหลือเวลาอีกสองนาที ก่อนที่ Unfire กับ Backfire จะ on target ตายแล้ว five five one เวลาคุณหมดแล้วพอเถอะ หมายความว่าไงไอสตาร์ผมไม่ทราบ แต่ถ้าคุณอยากทราบต้องถามมิกยี่สิบเอ็ดแคทไบ oh god มิกสองฝูงนั้นมาหาผมแล้วใช่ไหมถูกต้อง five five ขณะนี้มิกยี่สิบเอ็ดทั้งสองฝูงอยู่ทางสามนาฬิกาสามสิบห้าไมล์ระยะสูง สองหมื่น ความเร็ว สองร้อยยี่สิบ ไมล์กำลังบินตรงเข้าหาคุณ so good โอเคไอสตาร์สั่งการมาได้เลย ไม่มีท่าทีใด ๆ ที่แสดงว่า F Phantom ฝูงบินปลายฝ่ายจะประวันพรั่นพรึงหรือเกรงในศักดิ์ศรีเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพอากาศเวียดนามเหนือแม้แต่น้อย ในทางกลับกันทุกคนมีแต่ความยินดีและพร้อมเสมอกับการที่จะได้ประจันหน้า ผู้บังคับฝูงทำหน้าที่เป็นตัวแทนนักบิน fighter ขอให้สถานีควบคุมลอยฟ้ากำหนดแผนการรบโดยไม่มีข้อแม้หรือข้อต่อรองใด ๆ ทั้งสิ้น ระหว่างรอเวลานักบินปลายฝ่ายเริ่มไต่ระดับขึ้นสู่ระยะสูง สามหมื่น ยังติดใจสงสัยเป้าหมายฐานเรดาร์จึงสอบถามซึ่งกันและกันเพื่อความกระจ่าง ปลายไฟ four เรียกปลายไฟ one ปลายไฟ one ตอบปลายไฟ one มั่นใจแค่ไหนว่าเรดาร์ถูกทำลายทำไมคุณไม่ถามตัวเองในเมื่อคุณเป็นคนยิงเลเซอร์ลงเป้าหมายเลเซอร์ลงตรงไหนจรวดก็ต้องลงตรงนั้นไม่ใช่เหรอข้อนี้ผมรับประกันตำแหน่งที่ยิงเลเซอร์ลงไปถูกต้องตามข่าวทุกประการ เอ เอ็ม สี่ ลงถูกต้องตามจุดเลเซอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมอยากทราบว่าผลทางทำลายมันทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ อืมคำถามนี้น่าสนใจไม่น้อยเป็นไปได้ไหมปลายไฟวันงานนี้เรดาร์ วี เอ็น เอ็น ไม่มีรายการบุบสลายเลยเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอปลายไฟ four เหตุผลสิได้สิปลายไฟวันตำแหน่งเป้าหมายไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเรามองไม่เห็นของจริงการกำหนดตำแหน่งเป็นไปด้วยการประมาณเท่านั้นจรวดเป็นอาวุธประเภททำลายเป้าหมายเป็นจุดแล้ว เอ เอ็ม สี่ มีรัศมีการทำลายแค่สามสิบหลาคุณว่ารัศมีเท่านี้มันจะครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายที่เรารู้พิกัดแค่ประมาณได้เหรอโอเค I see ทางแก้ก็คือต้องใช้นาปาล์มซ้ำทับ เอ เอ็ม คุณเห็นด้วยไหมถูกต้องผมเห็นด้วยอยู่แล้วหรือไม่ก็ต้องรอจังหวะแซมสองให้มันทำการยิงแล้วเรายิง เอ เอ็ม สวนลงไปเลยไม่มีประโยชน์หลังจากแซมสองถูกยิงแล้วจุดนั้นก็จะเหลือแต่โครงเหล็กแท่นหินธรรมดาเท่านั้นถึงทำลายได้แต่เรดาร์มันก็ยังอยู่เรดาร์สามารถสั่งการแซมฐานอื่นทำการยิงต่อไปโอเคถ้างั้นต้องหาทางทำลายเรดาร์เพราะมันเป็นดวงตามันเป็นสมองถูกต้องเพราะฉะนั้นผลงาน เอ เอ็ม สี่ งวดนี้คือไม่ได้ผลปลายไฟวันมีความเห็นยังไงเรื่องนี้จำเป็นต้องโยนภาระหน้าที่อันไฟหรือแบ็คไฟรับไปดำเนินต่อแล้วล่ะแต่ไม่ต้องลืมข้อมูลทั้งหมดนะแน่นอนไอน์สไตน์คงรับทราบเรื่องนี้ละอีกนาทีกว่าทั้งสอง on target ต้องเริ่มตอนนี้เลยนั่นเป็นหน้าที่ของไอน์สไตน์โดยเฉพาะหน้าที่ของปลายไฟอยู่กับมิกยี่สิบเอ็ดนู่นทำไมไม่มอบหน้าที่มิกยี่สิบเอ็ดให้กับอันไฟแล้วปลายไฟรับหน้าที่เรดาร์แซมสองอย่างน้อยประสบการณ์ที่เรามีอาจแก้ปัญหาเรื่องจุดอ่อนได้ไม่มีประโยชน์ปลายไฟของเราไม่มีทางทำลายฐานเรดาร์ได้แต่อันไฟทำได้เหตุผล เพราะอันไฟมีจรวด เอ จี เอ็ม ห้า ไต่ลำขึ้นเรดาร์โอเค I see และแบ็กไฟล่ะแบ็กไฟมีนาปาล์มห้าร้อยปอนด์เป็นหลักทำหน้าที่ free bomb สะพานโอเคผมเห็นด้วยงั้น standby ปลายไฟหมายเลขสี่ขอระงับวิทยุเช่นเดียวกับปลายไฟเครื่องอื่นพลอยเครียดไปด้วยเมื่อรับทราบเรื่องราวปัญหาต่างๆจากวิทยุความถี่เดียวกันของฝูงบินทุกคนเปลี่ยนใจปรับอารมณ์ออกจากเป้าหมายสะพานทันวาฐานเรดาร์ฐานยิงแซมสองและปตอแปดสิบห้าคาลิเบอร์เสียสิ้นเพราะตระหนักดีว่าอาวุธที่ตนนำมานั้นไม่เหมาะสมกับเป้าหมายเหล่านี้และทุ่มเทความรู้สึกทั้งหมดไปหามิกยี่สิบเอ็ดอาวุธที่สมน้ำสมเนื้อกันผู้บังคับฝูงเรียกกลับไปหาสถานีควบคุมลอยฟ้าอีกครั้ง ปลายไฟวันเลขไอสตาร์ไอสตาร์ตอบทราบเรื่องปลายไฟทั้งหมดจากวิทยุแล้วใช่ไหมถูกต้องทราบพวกคุณเข้าใจถูกต้องโอเคขอทราบเหตุผลที่มิกยี่สิบเอ็ดเพิ่งคิดเข้า scramble ทำไมไม่ทำแต่แรกเพราะเชื่อมือว่าแซมสองสามารถแก้เกมได้แต่ตอนนี้ความลับของแซมสองถูกเปิดเผยอาวุธที่จะทำลายได้ก็มีเพียงเครื่องบินเท่านั้นก็เลยต้องเข้ามาขัดขวางสกัดกั้นตอนนี้ถูกต้องแล้วถ้ามียี่สิบเอ็ดทั้งสองฝูงนั้นไม่เล่นเกมกับปลายไฟแต่หันไปหาอันไฟหรือแบ็คไฟอะไรจะเกิดขึ้นก็ความล้มเหลวของภารกิจนะสิไอสตาร์เตรียมทางออกไว้หรือยังเตรียมไว้แล้วปลายไฟต้องดึงมิกยี่สิบเอ็ดทั้งสองฝูงนั้นเข้ามาเล่นเกมให้ได้โอเคปลายไฟทุกเครื่องพร้อมขอทราบแนวทางปฏิบัติขั้นต้นเวลปลายไฟเป็นฝ่ายเคลื่อนที่เข้าหามิกก่อนเลย